นี่มันจะว่า
ไม่ออกแล้วแหละนี่
ตัว เต็มเลย ไม่
ดูจ้า ดูมาหาจ้า
เพราะว่าไปหาตาบอะ
มาหาเจ๊
ไปหาปูไปหาปูมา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  ของมาของมายังเก้าครับเก้าครับ ไปหาพันไว้
น้อง
หาน้องไปหาน้อง
ไม่น้อง
อะไร
นี่เมม มีอะไร อะไร
เฮ้ยไปหาพันไปหาพันไปไป
อุ้ยตัวเร็ว
ตัวแล้ว มันยังบ่ใหญ่
ตัวเดียวเลย
ตัวเยอะ สงสัย อย่างวะ โอ้ โอ้ ยังไม่เชียงเลยไม่เชียง โอ้
โอ้
โอบพี่โอบนี่
นี่
นี่โอบไง ยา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  ไม่เหรอ
จัง จัง จึง
เดี๋ยวเอาไปจิ้มหมายายาบัวยาเจ็บน้อง น้องเจ็บน้องเจ็บ ครับอบเราวันนี้ ไปมาอุ้มอีกแล้ว พาอบไปใส่ อบยังไม่หูเรื่องเลย เอาไปอบ เชียง เชียงเชียง
ไปดูช่าง
ดูช้างอะไร
ไปหาช่าง
มันจะไปหาช้างอยู่นี่แหละ
หาช่าง
ไม่ไป เข้าไปตอนเย็น หาโรงเรียนแล้ว โอ้สีบึงสร้างอยู่ตรงนี้
อ๋อเป็นช่าง อ๋อเขาจะเบิ้งสั่ง
เอาสร้างหาย
ช่างหาย
สร้างหุ่นไอ้เห็นเสือสร้างนะ อย่างนี้สั่ง นี่ครับช้าง มีช้างนะ ฮะ สั่งไง
นี่
ไปใส่ มานี่มานี่พี่รัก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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พูดหน่อย บ่เจ็บบ่เจ็บดอกบ่เจ็บดอกเออ ลูกผู้ชายแข็งแรง นี่นั่งไปจะดัง เชียง
อะไร
โอ้เราพ่อเขาอุ้มอยู่นะครับ
ติงติงจะติงติงจะติงติงติงจะติงติงจะติ ติง
อีหยัง
จะติงติงจะติงติงติงจะติงติง
มันแปลว่าหยัง มันแปลว่าหยังอ่ะ
จะติงติง
นี่
เหงา เหงา
เออแน่แน่อย่าเฮ้ยเอาบัวอย่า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  โอ้ยนี่น้องรถแม่เลยรถแม่นั่นน่ะ แม่ตีแม่ตีมานี่แล้วมานี่แล้ว ขี้มูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่บัว ขี้มูกให้ หนึ่งสอง น้อง นี่วัฒนาเทศขี้ให้ ไป มีผ่าเสร็จครับ เชียงเชียง
จำไป
โอบโอบ
จำไป
โอบเอ้ย อันนี้ไม่ได้ยาบัวยา มันสิเป็นสีอะนะ สีมันสิบ่งามรถพ่อเดีย
มาหน่อยไปแล้วมาหน่อยไปแล้ว
เชียง เชียงเชียงเอาเบิ่ง บ่เว้าวะ
นี่ว่าจะว่า
นี่ออกแล้วอย่างนี้
ตัว ตัวไป ไปไปไป
แปลว่าหยัง
ไปไปหน่อยไป เบิ่งหมาหน่อยนั่นมาหน่อยอยู่พุ่น มาหน่อย
เชียง
ตัวมันนะ
เอามานี่มานี่มานี่ปะ
มันอยากไปหามาหน่อยเนาะ
มาเร็ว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  มานี่เร็วมานี่เร็ว อันนี้เขานี่ แน่แน่ อย่าไปคอรถเมล์ งง กำลังงงอยู่
มันเคยออกมาข้างนอก มันเคยออกมาแถวนี้ดิ
เฮ้ยเจ้าหน้าที่วะ กำลังเห็นกำลังออกมาภายนอก เชียงมึงเชียง
นี่ ดูตรงไม้ดอกไม้ ดอกไม้
ภาพนี้ได้
อะไร
อะไรอ่ะ
นี่เจ๊
รถรับส่งนักเรียน จะมาอะไร มาแก้มตุ้ย
มันไม่เจ็บ
ไปใช่ปะ
ทำอะไร
แก้มตุ้ย
ไปโรงเรียน
เออไปโรงเรียนเบิดเหรอ ยังไปโรงเรียนอยู่เลยอ่ะ
ไปชิม
ไปใช่อ่ะ
ประจำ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 
ไปจำ ไปจำไปจำ
ประจำประจำประจำ มันมักกัน มันมักจับ
นี่เป็นตัวต้น
ประจำประจำประจำ
เฮ้ย ผู้สาว หาตาคือใช้แท้
ประจำประจำประจำ
คือใช้แท้นะเช้านะ ผู้สาวคือใช้แท้
ปูปู
อิหยัง บ่เอาแล้วเอาใหม่นี่แทน
ไปของเล่นใหม่ ประจำประจำประจำ นี่
มีอะไรอ่ะ
นี่
โดโดโด
หมา
โด
ยี่ซองไฟวะจะชูวะนี่ซองไฟนี่ นี่ดิไฟเดียวนี่ จะชูวะนี่ จะชูวะ บ้า จับหมูเลยดิโอ้โหอันนี้พ่อใหญ่มองครับอุ้มด่าน เออ
จับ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 
ไม่รู้ว่ามันยืนทำอะไรบักน้อยเนี่ย น้อย
นี่
อิหยังอ่ะ
ไม่มักกินมาดอกไม้ไปบ้างดอกไม้
ปลาตัวนี้มันเหลื่อมใหญ่เลยนี่
เนี่ยนะ
จากไอ้น้อยนะ งั้นอบ เอา งงยัง เกิดอีหยัง ไม่เอาไม่จับหรอก
กี่โมง
ฮะ
กี่โมง
กี่โมงแล้ววะสันบอก
กี่โมง
จมูก
โอ้ยขี้มูก คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามครับด้วย สวัสดีครับบักบัวอาทิตย์ตัว